กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฮนะครับผมวันนี้อยู่กับ Farming Simulator นะครับผม นี่มา ข้าวโพด 100% เหมือนเดิม ใช่ข้าวโพด 100% นี่ กำลังเล่นอยู่เลยกำลังเล่นอยู่เลย ก็เต็มแล้ว ขับรถเอาไปเอาก่อนนะครับ ก่อนเลยครับฝากกดไลค์ติดตามไปด้วยครับ อีกหนึ่งซับก็30 ซับแล้วครับ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับผม พันนี้น่าจะ 100% เนาะ น่าจะ 100% แหละนะครับเดี๋ยวจะลองขายดูนะครับว่าข้าวเต็มคันรถมันจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ไหนวะ โอเค เกี่ยวเองเลย เอาต้นเดียวโอเค ตอนนี้ ก็มีเงินอยู่ 200,000 แล้วนะครับ ว่าจะซื้อกระบะซิ่งสักหน่อย ตอนแรกผมก็มีแหละผมขายทิ้งอะ นี่ ผมจะทำการเกี่ยวแบบยาวไปเลยนะครับกลัวข้าวตายเดี๋ยวข้าวมันจะตายนะครับ ก็ใครอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม เราจะมาสอนให้นะครับ เกี่ยวอีก รวดเร็วทันใจ ไปไว้ให้เส้น เชี่ยเส้นเชี่ยอะไร มึงไม่หายอ่ะใครเครียด จะมืดอีกแล้วกวาดคลิปที่ไรไม่จะมืดตลอดเลยแม่งเอ้ย นิสัยใช่ เหมือนมันรู้อะ พอเริ่มจะอัดคลิปปุ๊บ เริ่มมืดแล้ว โอเค แล้วก็ต้องไปแต่งปรับแสงในการตัดต่ออีก ก็เชี่ยเลย โอเค 30% แล้ว เกมนี้ก็น่าเต็ม 100% นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ข้าวโพดราคามันขึ้นหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับ เก็บเกี่ยวไปเลยนะครับ อยู่กับซีรีส์ข้าวโพดนะครับเก็บเกี่ยวข้าวโพด 100% น่าจะจบวันนี้แหละเนาะ มันก็จบแล้วหลังจากทำมันนานอ่ะ ก็ต้องจบวันนี้ <laughs> มันก็ต้องจบวันนี้ ใช่มันก็ต้องจบวันนี้ พรุ่งนี้กูไปโรงเรียนอีก กว่าคลิปที่2ไอ้เหี้ยโคตรเชี่ยเลย คือผมนอนหลับกลับมาจากโรงเรียนใช่ปะ ปึ๊บผมก็หลับไปตอนเย็น แล้วก็ตื่นมาประมาณ 5 ทุ่มหรือเปล่านี่แหละ ตื่นมา5 ทุ่มแล้วก็มันก็ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับ ออกกำลังกาย ใช่ออกกำลังกาย แน่นอน แต่ก็อาบน้ำนะครับกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนแล้วก็ออกกำลังกายอย่าโคตรเจียเลยสัส ถ้าที่กูจะออกกำลังกายแล้วกูจะกินข้าวดีไม่อ้วกแตกครับ มันเกี่ยวได้ทั้งแถวไหมวะ โอเคได้ทั้งแถวแย่รอบเดียว 70% แล้วดูดีมืดละ โคตรเจียเลยสัส ไม่ เย็ดแหมง ชิชี่แมมเนี่ย โอเค แล้วก็เหลืออีกไร่หนึ่งโอ้โหเอาไว้ต้นเดียวแล้วไว้ทำไมวะ มึงเหลือไปทำไมมา โอเคไปนะครับเรื่อยๆ ไว้ดูรถโคตรสุโครกโสโครก โสโครกโสโครก โอเคข้าวนู้นสุกแล้วตอนแรกมันเหลือสีเขียวอยู่นิดนึงนะไม่สุก โอเคมาต่อนี้ กดทำงาน โอเคอย่างเซียนโอ้ยจะ 100% ละ ให้มันเกี่ยวเลยเดี๋ยวเราจะไปเอารถคันนี้นะมารอ น่าจะ100แล้วมั้ง 92% แล้ว นะครับ ถ้าไม่100ก็เชียร์แล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ บายบายบายแรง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  โอเค 100% แล้วนะครับผม จุก ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เต็ม 100% นะครับสำหรับข้าวโพดของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการดูนะครับว่า ราคาขายของข้าวโพดไม่ได้อะไรกด3ขีดด้านขวาปั๊บ กดตัวเงิน เจ้าข้าวโพดตัวยวะอะไรเนี่ย ILNN นี่วะ มันคือที่ไหนวะแป๊บนึงเปิดแผนที่ แล้วกดดูตรงร้านนะครับว่า ชื่อมันคืออะไรกันแน่วะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อข้าวโพดขายดีที่ร้านเหล้าใช่ ร้านเหล้าร้านเหล้า เอ้า ไม่ใช่เชี่ยกูไปดูรูปข้าวไอ้สัตว์ กูดูผิดไอ้เหี้ยขอโทษด้วยผมดูผิด นี่ข้าวโพดนี่เบเกอรี่ เบเกอรี่เบเกอรี่ไปที่ร้านเบเกอรี่ ไปดูผิดผมไปดูรูปข้าว นี่นะครับข้าวโพดนี่เบเกอรี่ราคา2048นะครับ แล้วเราก็ทำการกดไปที่แผนที่เบเกอรี่จะดูด้านซ้ายนะครับเป็นรูปขนมนี่ครับ เรากดตรงรูปพวงมาลัยแล้วก็ให้มันไปเลย นี่ไม่ต้องขับให้มันให้บอทขับนะครับไม่ต้องขับเอง เดี๋ยวขอผม คันนี้ ทำงานคอยเลย โอ้โหขับแรง ขอแคปรูปหน่อยนะครับ โอ้โหครับก็เซียน โอเคมาละ พี่มาละน้อง โอ้โหดูเลี้ยวดูเลี้ยว โอเคมาถึงที่ ผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ ทำไมได้ ถ่ายแต่ตอนกลางคืนด้วยไหม โอเค 202,000มา นี่แหละขอแคปรูปหน่อยเพื่อความสวยงาม ก็มันเป็นจบซีรีส์อะเนาะ ก็ขอหน่อยละกันนะครับ โอเคเปิดท้าย หมดละ อูจาก202,000มาเป็น300,000นะครับ340,000ยูก็ได้เยอะอยู่นะครับ จาก 100% โอเค ต่อไปเราจะทำอะไร ต่อไปเราเปลี่ยนเป็นซีรีส์ดอกไม้นะครับ มันก็ได้เยอะอยู่แหละสำหรับข้าวโพดเนาะพันนี้นะได้เยอะเนาะ โอเคต่อมาก็เป็นดอกไม้ดีกว่า ดอกไม้ วัส 7% เองเหรอวะ ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการ ไถดีกว่า ไถต่อนะครับไถต่อ อันนี้เครื่องอะไรวะ เป็นเครื่องไถบ่นี่ นี่แหละ โอเคใส่พ่วงนะครับ โดยรถคันนี้ดิมันจะเป็นสีน้ำตาลทั้งคันแล้ว นี่ แล้วด้านในอยู่นิดนึงแล้วหลังคาที่ยังไม่เปลี่ยนสี ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมนะว่า ถ้า มันติดขี้โคลนเยอะๆรถมันจะทำให้รถอืดหรือรถช้าไม่รู้สิ โอเคเกี่ยวเสร็จแล้ว โอ้โหได้ 94% เลยเหรอวะ จอดโอเค อันนี้จะเป็นเครื่องปลูกนะครับเครื่องปลูกดู กูซื้อมันทำไมตั้ง3เครื่องวะแม่งงงชิบหายดูดิก็เยอะ แต่เครื่องไถต่อมันไม่ต้องรีบนะครับ ดูดิ อันนี้นะมันเกินตัว มันเกินตัวเกินไปนะครับเพราะว่ารถมันเขาเรียกว่าอะไร ค่าสปีดมันน้อยนะครับเราไปใช้รถเราไปใช้แบบเขาเรียกอะไรวะ มันเป็นตัวไถเนี่ยแต่เป็นอันใหญ่นะครับ มันเลยทำให้ช้านะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนคันนี้ดูคันใหญ่ ดูดิ โอเคมันจะเร็วกันไหม ไป นี่ครับเร็วกันนะครับ ถ้าสังเกตดูไอ้คันนี้โคตรช้า ใช้งานเกินตัว ถ้าเป็นของจริงเนี่ยแม่งฟังพังไปแล้วไอ้ รถเนี่ยพัง เนี่ยถ้าใช้ไม่เกินตัวก็นี่เลย ไม่เกินตัว มั้ง นี่สีเขียวมากับย่าเลย โอเค ก็โอเคนะครับผมสำหรับ Farming Simulator พัดนี้นะครับก็ ทำตาเป้าสำเร็จเนาะก็เป็นการเก็บเกี่ยวข้าวโพด 100% นะครับก็ได้ขายแล้วก็ได้เงินโคตรเยอะ มันเท่าไหร่วะ2ก็ได้120,000หรือเปล่าตอนแรกมันมีเท่าไหร่วะ 220,000ก็เพิ่มไป 340,000ก็เป็น200,000 ไอ้120,000ครับได้เยอะอยู่นะ ก็สำหรับพันนี้ครับน่าจะมีแค่นี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับอยากจะทำคลิปแนวไหนหรืออะไรก็เกมอะไรก็บอกได้นะครับ ก็เล่นในมือถือก่อนนะครับเพราะว่า มีตังซื้อคอมผมไม่มีที่จริงอ่ะ ผมมีโน้ตบุ๊กแหละแล้วก็มีคอมด้วยแต่ มันเล่นได้ แต่พอเวลาอัดน่ะ มันกระตุกไม่รู้เป็นไรนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับน่าจะมีแค่นี้ครับขอกล่าวคำทักทายว่าหายและบายจ้านะครับบ๊ายบาย